ก่อนนอน ทำไมใจมักคิดเรื่องที่กังวลที่สุด สวัสดีครับ ถ้าตอนนี้คุณกำลังนั่งรถไฟฟ้าไปทำงาน หรืออาจจะเพิ่งตื่นเช้า นั่งจิบกาแฟอยู่ในครัว หรือแม้แต่กำลังกลับบ้านหลังวันที่ยาวนาน ผมอยากชวนคุยกันเรื่องหนึ่ง เรื่องที่เกิดขึ้นกับแทบทุกคน แต่เราไม่ค่อยได้พูดถึง คุณเคยไหม พอหัวถึงหมอน แทนที่จะหลับ สมองกลับตื่นขึ้นมาเต็มที่ แล้วเรื่องที่คิด มักไม่ใช่เรื่องสนุก ไม่ใช่ความสุขที่ผ่านเข้ามาในวันนั้น แต่มักเป็นเรื่องที่กังวลที่สุด งานที่ยังไม่เสร็จ คำพูดที่เผลอพูดออกไป ปัญหาที่เราไม่รู้จะแก้ยังไง และพอยิ่งพยายามไล่ความคิดนั้นออกไป มันกลับวนกลับมาแรงกว่าเดิม จนบางคืนเรากลับนอนไม่หลับเลย แล้วเคยถามตัวเองไหมครับว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะตอนกลางคืน สมองเราเข้าสู่โหมด ทบทวน นักจิตวิทยาอธิบายว่า ตลอดทั้งวัน สมองของเรายุ่งอยู่กับการจัดการเรื่องรอบตัว ต้องตัดสินใจเล็กๆ น้อยๆ เป็นร้อยๆครั้ง ตั้งแต่จะตอบแชทยังไง เดินทางเส้นไหน กินข้าวอะไร แต่พอตกกลางคืน โลกภายนอกเงียบลง สิ่งรบกวนลดลง นี่คือเวลาที่สมองจะเริ่มทบทวนและประมวลผลสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้น เหมือนคนทำบัญชี พอตกกลางคืนถึงจะนั่งเช็คตัวเลข ปัญหาคือ สมองจะให้ความสำคัญกับข้อมูลที่เป็นภัย หรือสิ่งที่รู้สึกไม่ปลอดภัยมากกว่าเรื่องดีๆ เพราะวิวัฒนาการทำให้เราต้องอยู่รอดก่อน มันเลยชอบหยิบเรื่องที่เรากังวล กลัว หรือยังแก้ไม่จบขึ้นมาคิดต่อ แล้วทำไม ยิ่งพยายามไม่คิด ยิ่งคิด คุณลองนึกภาพ ถ้าผมบอกคุณว่า ห้ามคิดถึงช้างสีชมพูเด็ดขาด สมองคุณจะทำยังไง มันจะนึกถึงช้างสีชมพูทันที การบอกตัวเองว่า อย่าคิดเรื่องงานพรุ่งนี้ อย่าคิดเรื่องปัญหานั้น ก็เหมือนกัน มันคือการบอกสมองให้โฟกัสไปที่สิ่งนั้นทางอ้อม เพราะสมองเราไม่เข้าใจคำว่าไม่ในเชิงภาพ มันเห็นภาพก่อนคำสั่งห้าม พอเห็นภาพนั้นก็ยิ่งคิดต่อ แล้วเราจะทำยังไงดี ผมอยากแชร์เทคนิคง่ายๆ ที่นักจิตวิทยาแนะนำ และผมเองก็ใช้แล้วได้ผลจริง ก่อนนอน หยิบกระดาษหรือสมุดโน้ตมาสักแผ่น เขียนสิ่งที่กังวลออกมาให้หมด เขียนแค่ สามถึงห้า บรรทัดก็พอ ไม่ต้องแก้ปัญหา ไม่ต้องคิดคำสวยๆ แค่บอกตัวเองว่า โอเค วันนี้เรารู้แล้วว่ากำลังกังวลอะไร แล้วปิดไฟนอน มันเป็นการบอกสมองว่า ฉันเก็บปัญหาไว้แล้ว พรุ่งนี้ค่อยมาดูกันใหม่ สมองไม่ต้องกอดมันไว้ทั้งคืน มันจะวางลงได้ง่ายขึ้น แล้วทำไมการเขียนถึง work เพราะตอนเราเขียน สมองส่วนที่เกี่ยวกับอารมณ์ คืออะมิกดาลาจะสงบลง สมองส่วนเหตุผล คือ prefrontal cortex จะทำงานมากขึ้น มันเหมือนบอกตัวเองว่า ฉันไม่ได้หนีปัญหา แต่ฉันกำลังจัดการมันในรูปแบบใหม่ พอเขียนจบ ใจจะโล่งขึ้นนิดหนึ่ง พอใจโล่งขึ้น ร่างกายก็พร้อมพัก ผมเคยสงสัยว่า ถ้าเขียนบ่อยๆ จะกลายเป็นย้ำคิดย้ำทำไหม คำตอบคือ ถ้าเขียนสั้นๆ แค่บอกให้ตัวเองรู้ นี่คือสิ่งที่ฉันกังวล ไม่ใช่การวิเคราะห์ยืดยาว มันจะช่วยให้เราปล่อยได้ ไม่ใช่ทำให้เราจมลงไป คืนนี้นะครับ ลองดูนะครับ ก่อนปิดไฟ เขียนสิ่งที่กังวลออกมาแค่สามบรรทัด แล้วลองดูว่าคืนนี้ คุณจะนอนหลับได้ง่ายขึ้นไหม อาจไม่ใช่ครั้งเดียวแล้วหาย แต่ถ้าทำบ่อยๆ ใจเราจะเรียนรู้ว่า ไม่ต้องกอดทุกปัญหาไว้จนถึงเช้า และก่อนจบวันนี้ ผมอยากฝากคำคมสั้นๆ ที่ผมชอบมาก ปัญหาที่วางได้บ้าง ใจจะเบาแม้ยังไม่ได้แก้ ถ้าเรื่องนี้ทำให้คุณอยากลองวางบางสิ่งลงก่อนนอน ฝากกดติดตาม Bird Life ตอนหน้าเราจะเดินคุยกันต่อ ในวันที่ใจเราเบาขึ้นกว่าที่เคย